มาอยู่ที่เนี่ยประมาณสักน่าจะเกือบยี่สิบ
มาเจ้ผีขนุนท่าแปนะ
บัใจผีมา
ผีแม่วาง
ผีมาบ้อง ผีมาบ้อง อันนี้เรื่องแต่เลยถ้าคนถ้าคนแก่เปิ้นจะหูผีม้าบ้องนะตำนานผีม้าบ้องผีม้าบ้อง
ตกลงมันเป็นม้า
มันเป็นโคนเป็นผี
แล้วมันอย่างชื่อม้าบ้อง
มันวิ่งเหมือนม้าเสียงมันดังเหมือนม้าวิ่งเลย
ว้าว กรึบกรึบกรึบ
มันมันวิ่งผ่านกองนี่มันวิ่งผ่าน เต็มอันนี้เรื่องแท้เลยนะไอ้ดูบอลอยู่ประมาณตีสองประมาณตีสอง
แล้วเรา แล้วแถวนี้ต้องเงียบกริบเดี๋ยวก็เงียบ
เนี่ย มีเสียงใครเลยมีบ้านอะไรอ่อนตำรวจนี้ดูหลัง
อ๋อเขาเออบอลก่ะเขาเออบอลก่ะ
บอล อ่ามาใจมีคนสองคนนะ
อืม
แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาข้างกองบ้านไอ้เนี่ยเปิดประตูมาดูไอ้นั่นก็เปิดประตูมาดู
พร้อมกัน
พร้อมกันแล้วก็เอิ้นว่าแม่ละไอ้ <laughs> ปิดประตูปิดไฟนอน
ขนลุกเลย เหมือนเปิ้ลเปิ้ลมาตักมาตอเหมือนเหมือนมาให้มามาหยอกใช่ไหมถ้ากับถ้ามา
ผีมันเหมือนลูกปืนมันมองบ่หันไอ้อย่างที่พอบ่หันนี่มันน่ากลัว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่
แล้วผีกะผีกะ
ผีกะก็
ไอ้เคยได้ยินไอ้ไอ้นานเคยได้ยินผีกะ
มีมีมี
กะกะแดกฟรีนะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น
กินแล้วบอกค่อยจ่าย เวลาเช็คบิลแล้วก็รับไปโทรศัพท์
กะกะชิ่งกะชิ่ง
เออกะว่ามาแดกฟรีแล้ว
เลยกะมาแดกฟรีแล้วก็ชิ่ง
ผมเลิกคบละเพื่อนเพื่อนที่เป็นผีกะนะ
เออ ผีกะ
เอาเช็คบิลมาโทรศัพท์
มันหู
เลิกคบไปละ
พอมันหู
ผมเคยรู้ว่าผีแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันจะเหมือนกันก็เรื่องผีกะนี่มันเจ้าที่ไอ้เคยรู้มาเนี่ยเพราะไอ้หนานเนี่ยมาตอนประมาณปีเข้าศูนย์ไอ้อยู่ตังเมืองกรุงมาเนี่ยเปิ้นมีอู้ถึงก่อว่าผีกะผี
มันจะเนี่ย บ่เคย บ่เคยหัน มีมีกระสือ
สองนาง เออ
กระหัง
นี่นี่
เขาว่ามีผีกระสือ
กระสือกับผีกะนี่มันตัวเดียวกันก่อน
น่าจะตัวเดียวกันนะ
ผีกะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าบ่เคยปะ
โอ
อันนั้นคือได้ยินเด็กเหมือนกับว่าเปิ้ลหลอกกันนะอย่าออกไปเนอะเมื่อค่ำเมื่อคืน
้ อ๋อ
อย่าห้ามไปเล่นซ่อนแอบเมื่อคืนเมื่อเย็นเงี้ยอย่าไปเล่นซ่อนหาเนอะเดี๋ยวผีเอาไปซ่อนมันเป็นกุศโลบายไง
อืมอืม มันผีต้องผีหน้าเหรอ
อันนี้มีผีโต้งผีเสื้อก็มี
เอ้ยพี่มานี่ พอบอกมา ไปพูดเรื่องตกลงแล้วใส่ผีไม่ได้ใส่นะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
อืม เราหายไกลกู
หมี
นั้นนัดนี่มัน เป็นศรีธนญชัยอ่ะโอ้เปิ่นว่าคนเมืองเนี่ยนับถือผี
หมี แม่นคนภาคกลางก็นับถือผี
เอ๊ะผีอันหยังว่าไปเลย
ก็ศาสนาของเฮาก็นับถือผีอ่ะ
ผมผ่านตามไอ้โค้งร้อยศพเนี่ยนะมันจะมีน้ำดงน้ำแดง
นะ แม่อ่าเนาะ
อ่าอันนี้พูดถึง
อ่านับถือก็ ผีก็คนก็ไปไหว้ต้นไม้งอกออกมา
อันนี้ผี
ต้นปาล์มงอกมาเป็นพญานาค
ไอ้หนาน
อืม
แล้วเป็นหูได้ๆว่างูนางกวักอ่ะแล้วก็กุมารทองชอบกินแฟนตาน้ำแดงอ่ะเป็นหูได้
แล้วแตะก่อนมันมีหวะ
ๆก็น่ะว่าใครเป็นคนบอกสู่เขาอ่ะ
กุมารทองเป็นไผ่เป็นลูกของขุนแผน
อ๋อพายแก้ว
อันนี้นะ
เป็นลูกของขุนแผนที่แบบโดนนางบัวคลี่นางบัวคลี่
โดนตาย ตายทั้งตายทั้งกลมตายทั้งกลมอ่ะ
อ๋อแล้วเป็นสาวเชียงใหม่ตัวนี้
เอามาเอามาทำเป็นกุมารทอง
อ๋อกุมารทองเป็นละอ่อนเชียงใหม่
แม่น รอดเมืองบ้านเฮานี่
อันนี้เอาไว้หลอดเลยเดี๋ยวทัวร์ลงอ่ะ
โอ้โดนโดนเดี๋ยวก็ว่าอวดโลกแหมเมาะ
Nope.
อ่ะเดี๋ยวอ้ายจะง่าวพ่อง อ้ายบอกหูหมู
คนไทยเนี่ยคนไทยในมายาคติเนี่ยนับถือ
พุทธ
แต่จริงๆไอ้นั่นก็ได้ไปใส่
ใส่ผีแต่พุทธก็นับถือผีก็นับถือพราหมณ์ก็นับถือ
อืม พราหมณ์พราหมณ์เนี่ยเป็นฮ้องว่าเทวนิยม
แม่น
ถ้าใครที่นับถือเรื่องเป็นฮ้องว่าพระเจ้าไอ้เนาะเป็นในในลักษณะแบบเป็นเทพต่างๆเนี่ยเป็นฮ้องว่าเทวนิยม
อืมอืม เป็นเทวนิยม
คนที่นับถือพราหมณ์ก็มีเทวนิยม
แม่น
สมมุติเทพพิธีโลชิงช้าอันนี้ไม่ใช่พูด
ที่รู้จักกันนักๆก็แลกนาขวัญพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เอ อ เปิ้นฮื้อเจ้าบ้านเจ้าเมืองเป็นประธาน
เป็นเป็นพราหมณ์เนาะที่ว่าใส่ชุดขาวอันนั้นก็เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
อืม อันนี้พราหมณ์หรือพุทธ
พราหมณ์แล้วก็แต่ว่ามีพระมาสวดอยู่ต่างข้างนะ
ประเทศไหน
เคยดูถ่ายทอดหรอมีพระนะ
เออแมนแมนมีพระ
เออเออมีพระนะ
โอ้สปีติโยวินาสันตุเลยนะ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายกับพระวางตุเตขยมกับลุยเลย
นั่นแหละ แม่น
อืม
<laughs> เดี๋ยวก่อนคนไทยประเทศไทยนี่นะมีผีเนาะ
อืม ผี
มีพุทธเนาะมีพราหมณ์เนาะ
ใส่ผีละพุทธพุทธ พราหมณ์ก็แลกนาขวัญอ่า
แม่น แล้วก็ประเดี๋ยวนี้นับถือนะหมอไอ้ซานตาคลอสหยุดแหมอ
เดี๋ยว
เป็นเทศกาลหยุดแหมอ
เออเออเนี่ยเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่ยุคเก้าสิบไปปลายเข้าสองพันมันมันเริ่มมันเริ่มมีเออวาเลนไทน์ผมชอบไปโรงเรียนวาเลนไทน์นะเพราะว่าเปิ้นจะวัดว่าใครได้
วาเลนไทน์เนาะเนาะ นะมันจะมี จะดูที่สติกเกอร์
อ่าสติ๊กเกอร์
อ่านะนะ
แล้วแล้วสมัยไอ้นานเป็นนักเรียนนี่มีนักเหรอ
มีวาเลนไทน์ มี
สรุปก็คือ
ผีพุทธพราหมณ์
สามอันมา mix รวมกันเป็นสไตล์แบบไทยๆนะครับเนาะแช่แช่
แม่น